ขาดเธอจะอยู่อย่างไร
ไอ้ตัวดี ฉันน่าจะจับแกเข้าคุกตั้งแต่แรกนะผู้กองไม่ต้องมาว่าผมเลย ไอ้เทพมันไม่ได้โง่ มันคงวางแผนแบบนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว คนที่ฉลาดที่สุด คือมันตอนเนี้ย
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอมเย็นสดชื่น
คนใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม
ถ้าการซักผ้าคืองานที่สาหัส สู้ด้วยร้อยแปดช็อปสามแจ๋ว แจ๋วหนึ่งขาว แจ๋วสองสะอาดสดใส แจ๋วสามหอมหอมผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋วถูกและดีมีในโลก
ช่วยคิดไอเดียโฆษณาต็อกกี้ต็อกกี้ให้พี่หน่อยสิ
ได้
ตอกกี้มาแล้วครับและเจียวครับขนมรสใหม่ตอกกี้ห่อไซส์ใหญ่เฟี้ยวเกินไปขนมอบกรอบตอกกี้อร่อยต้องมอบกินจนหอบกรอบยกตี้
กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง
ยำเส้นเล็กหมูกรอบครับ
น้ำยำอร่อยมากครับ
มันเป็นรสชาติที่ลงตัวจริงๆ มันพอดีอ่ะ
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ดูทีวี
กดสามสิบสาม
ดูมือถือกดสาม plus
ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยมาแล้วค่ะ ลูกชิ้นเจ็ดรสชาติเด้งดึงเลยค่ะ
และจะพาไปทานอาหารเหนือสุดพื้นเมืองนะเจ้า แล้วก็ข้าวหมกไก่แท้
ๆสายหวานอย่างบูมนะคะ จะพาไปกินทั้งปังเนื้อนุ่มๆ แน่นๆ แล้วก็เบเกอรี่โฮมเมดค่ะ ลูกชิ้นไหมคะ ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วพุธนี้แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
ดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสามพลัส
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วย เจ็ด คุณสมบัติจากกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ กรดไหลย้อน บรรเทาด้วยกาวิสคอนแอดวานซ์รสเปปเปอร์มินต์สูตรเพิ่มปริมาณอัลจิเนตกาวิสคอนแอดวานซ์
สบาย
ทดลองขับและร่วมกิจกรรมสบายๆ กับ Hilux Revo Prerunner พร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมโตโยต้าถึง สามสิบ กันยายนนี้
อยากยิ้มออร่า ใหม่ Colgate Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่ ใหม่ Colgate Optic White Purple
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน